ใครที่ซื้อตู้เชื่อมฟักคอแบบนี้มาแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับลวดเชื่อมมันไม่ค่อยออกนะครับ วันนี้มาดูสาเหตุแล้วก็วิธีแก้กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแก้ให้ดูรับรองใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตู้เชื่อมแบบนี้เป็นตู้เชื่อมมิกแม็กนะครับ เวลาที่เราเชื่อมมันจะมีม้วนลวดเชื่อมแบบนี้นะครับผมคอยป้อนมาตามสาย แล้วก็ไปออกที่หัวเชื่อมนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับตู้เชื่อมที่ใช้ระบบ เอ็ม เอ็ม เอ แบบนี้นะครับ แต่ที่เราเจอปัญหากันบ่อยๆเลยก็คือซื้อมาแบบราคาถูกนะครับผม แล้วเวลาที่เรากดหัวเชื่อมแล้วลวดเชื่อมมันไม่ออกไปที่ปืนมันก็ทำให้เชื่อมไม่ได้ เชื่อมไม่ต่อเนื่องไปติดๆขัดๆนะครับผมมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดหัวเชื่อมตรงนี้นะครับ ผมมอเตอร์ตรงนี้มันก็จะหมุนนะครับ แล้วก็ดึงเอาลวดเชื่อมจากโลตรงนี้ป้อนมายังสายแล้วก็ออกมาที่หัวเชื่อมตรงนี้ก็ทำให้เชื่อมได้นะครับผมแต่ทีนี้ปัญหาก็คือมอเตอร์มันไม่สามารถที่จะดึงลวดออกมาจากโลตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดู อันนี้มอเตอร์หมุนอยู่นะครับ เสียงมอเตอร์หมุน แต่ว่าโลนี่ไม่หมุนเลยนะครับ มันเป็นเพราะว่าตัวลูกปืนกับตัว roller ตรงนี้มันอยู่ห่างกันเกินไปนะครับ มันหลวมนะครับ ผมไม่สามารถที่จะบีบตัวลวดเชื่อม แล้วก็ดันเอาลวดเชื่อมออกมาตามสายได้นะครับ ผม แล้วก็ในส่วนของตรงที่ล็อกตรงนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะล็อกได้แน่นพอ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก เดี๋ยวผมลองใช้นิ้วกดตรงนี้ดูนะครับ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้ ถ้ามันหมุนแปลว่ามันหลวมอย่างที่ผมบอกจริงๆนะครับ อ่าตอนนี้ผมกดแล้วตรงนี้ไม่หมุนนะครับลวดเชื่อมไม่ออกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ดู อ่า เห็นไหมมันเริ่มหมุนแล้วลวดเชื่อมออกมาเห็นไหมครับผม อ่า แปลว่าตรงนี้มันหลวมนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ตรงนี้ ซึ่งอะไหล่มันไม่มีขายนะครับ ผมก็จะทำเองแล้วลองแก้ไขให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ถอดออกมาแล้วลูกปืนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันลื่น ผมก็เลยเอาลูกปืนนี้มาเจียดู นะครับผม แล้วก็ลองใส่เข้าไปใหม่ มันก็ยังไม่ได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขด้วยการทำอะไรขึ้นมาเป็นเสื้อลูกปืนตรงนี้ สวมลงไปเลยเพื่อให้ลูกปืนมันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับผม เพื่อให้มันพาเอาลวดเชื่อมออกไปได้นะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขดู ตรงนี้จะแก้ง่ายกว่านะครับผม ถ้าแก้ตรงเนี้ย ยากนะครับผม อะไหล่เขาไม่มีขายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องกลึงเอานะครับผม ก็จะใช้เป็นตัวเพลานะครับผมกลึงแล้วก็เดี๋ยวเอาลูกปืนเนี่ยสวมลงไปที่รูตรงนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำลายตรง รอบนอกนี้นะครับผมด้วยไอ้เครื่องมือตัวนี้นะครับเราจะทำลายเพื่อให้มันสากนิดนึงมันก็จะได้แบบพารถเชื่อมมาดีๆไม่ลื่นนะครับผมนี่เห็นเห็นไอ้เครื่องมือตัวนี้เรานึกถึงวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะที่ทำปลอกแฮนด์ทำ ทำไอ้อะไรน็อตกลึงกันนะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ทำได้นะเดี๋ยววันหลังผมทำให้ดู <laughs> โอเคนะผมเรียบร้อยได้ออกมาเป็นแบบนี้ ตอนเราเข้าไปใหม่ๆมันจะติด พลาสติกตรงนี้เพราะว่า ลูกปืนเขาทำมาพอดีกับไอ้ตัวพลาสติกเนี่ยแล้วเราไป เสริมความหนาเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นเห็นรอยไหมมันจะขูดตรงนี้เวลาเราใส่เข้าไปอ่ะ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เราก็พยายามขูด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 ถูถูเอาไปถูกับไอ้ผนังก็ได้เพื่อให้ลูกล้อมันกิ้ง พอมันกิ้งเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะกัดพลาสติกเอง เราก็ถูให้มันคล่องๆ ถ้าลวดออกเราก็อันนี้หมุนแปลว่าโอเคนะครับผม อ่าเนี่ยได้นะเห็นไหมเห็นไหม ลวดออกมานะครับผมนี่ โอเคครับผมถ้างั้นเรามาลองเชื่อมแบบลากยาวๆเลยว่ามันจะสะดุดไหมเรามาดูนะครับผมมา อ่าโอเคครับผมก็ถือว่าได้นะได้ผลดีเลยทีเดียวนะผมการแก้ไขอ่าจะมาเก่งกว่าช่างโจ๊กได้ไงใช่ไหมโถแต่ว่ารอยเชื่อมของอ่าตู้เชื่อมแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็สะเก็ดไฟมันเยอะจะเห็นได้ว่าเวลาที่ผมเชื่อมเนี่ยกระเด็น ขึ้นหัวขึ้นอะไรเต็มไปหมดเลยมันต้องใส่หน้ากากดีๆนะ ผมขาดไปไม่รู้กี่เส้นแล้วเนี่ย เนี่ยเข้านี่เนี่ยพองหมดนะแต่ว่าทนได้นะช่างเชื่อม <laughs> ก็ เหมาะสำหรับงานที่เป็น DIY นะครับผมใครเชื่อมไม่เป็นมันก็จะเชื่อมง่ายนะครับตู้เชื่อมแบบนี้นี่ก็เป็นวิธีแก้ไขอ่ะ อ่ะถ้าถ้าใครซื้อไปแล้วก็เชื่อมไม่ได้หรือว่ามีปัญหาแบบนี้นะไม่ว่าตู้ใดก็ตามโดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะมันจะเป็นกันเกือบทุกตัวเลยนะครับผมก็แก้ไขแบบนี้ได้นะครับผมหรือว่าถ้ายังไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆเอาตัวแหวนซับ ตรงนี้ไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันกดได้เยอะขึ้นนะครับผมมันก็จะแน่นขึ้นแล้วก็ มันก็จะมาได้แบบว่าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยเห็นไหม หมุนยาวเลยเห็นไหมอ่า แต่ที่สำคัญคือสายเราต้องดูให้ดีด้วยอย่าให้สายมันงอหรือว่าหักมันจะ ติดขัดนะครับผมเนี่ยหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอ๋อแล้วถ้าใคร อยากได้แหวนแบบนี้นะครับก็ต้องไปจ้างเขากลึงเอานะครับประมาณประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยแหละเพราะว่าอย่าเห็นว่ามันตัวน้อยๆแบบนี้นะครับอย่าคิดว่ามันถูกเพราะว่าเขาต้องขึ้นแท่นขึ้นแท่นเขาก็มีราคาในการขึ้นนะครับผมขึ้นครั้งหนึ่งต้องตั้งละก็อาจจะคิดหนึ่งร้อยเลยเริ่มต้นนะครับผมแล้วกว่าจะกึงอีกอะไรอีกร้อยกว่าบาทสองร้อยแหละก็ให้เขาไปประมาณนี้นะครับผมแต่สำหรับผมเครื่องมือครบไงก็อยากทำอะไรก็ทำนิดๆหน่อยๆก็ได้เห็นไหมโอเคนะผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับผมบ๊ายบาย